สวัสดีครับ ผมเจมส์ Red Hat Runner วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ครับ ตอนนี้ตีห้าเกือบ ยี่สิบ นาทีแล้ว ก็อากาศเย็นนะครับ เดี๋ยวจะออกไปวิ่งยาว สามสิบ กิโลเมตรนะครับ ขอตัวไปวิ่งก่อนนะครับ แล้วเจอกัน วันนี้ก็เป็นเช้ามืดแถวแถวแถวหลักสี่นะครับ ก็ตอนนี้วิ่งผ่านมาหนึ่งกิโลแล้ว ตั้งเป้าไว้ว่า จะวิ่ง วิ่งยาวนี้ สามสิบ กิโลครับ แต่ก็เป็น สามสิบ กิโลเมตรแรกในชีวิตนะครับ นี่นะครับ นี่คือบรรยากาศเช้ามืดนะครับ ในกรุงเทพ เงียบมากครับ ทุกๆคนครับ เงียบมากเลยครับเพื่อนๆครับกำลังวิ่งไป เดี๋ยวจะเข้าไปวิ่งในนอร์ทพาร์คนะครับ เดี๋ยวเจอกัน ห้ากิโลแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ในนอร์ทพาร์คแล้วนะครับ ตอนนี้หกโมงเช้าแล้ว ฟ้ายังไม่สว่างนะครับ หกโมงแล้ว เนี่ยครับ นอร์ทพาร์คก็จะเป็นสถานที่หนึ่งนะครับ ที่จะมีคนมาออกกำลังกายตอนเช้านะครับ เสาร์อาทิตย์เนี่ย จะมีทั้งคนถีบจักรยาน แล้วก็มีคนออกมาวิ่งนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ จะมีผู้คนตื่นมาแต่เช้ามืดนะครับ มาถีบจักรยานมั่ง ออกมาวิ่งบ้างนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มืดๆตรงนั้นเนี่ย คือสนามกอล์ฟนะครับ ตอนนี้สนามกอล์ฟยังดูมืดอยู่ เพราะว่ายังไม่เปิดให้บริการนะครับ นี่นะครับ หกโมงเช้าปลายเดือนกุมภานะครับ มีคนถีบจักรยานแล้ว มีคนออกมาถีบจักรยาน แล้วก็มีคนออกมาวิ่งนะครับ เป็นบรรยากาศ ตอนเช้านะครับหกโมงน่าจะหกโมงกว่าๆแล้ว ฟ้าจะเริ่มสว่างนะครับ ในนอร์ทพาร์ค ถือว่าไม่มืดเลยนะครับ ถือว่าไม่มืดเลย ถ้าเทียบกับ ในซอยแถวบ้านผมนะครับใน ตรง ตรงแจ้งวัฒนะห้านะครับตรงนั้นนี่มืด แต่ในโครงการของนอร์ทพาร์คเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า สว่างมากนะครับ เนี่ยกล้อง GoPro เนี่ย ผมติดไฟฉายมาด้วย แต่สุดท้ายไม่ได้ใช้ครับ สว่างฮะสว่าง สวัสดียามเช้าครับทุกๆท่าน ตอนนี้ก็ หกโมงครึ่งแล้วนะครับตอนนี้ หกโมงครึ่ง ตอนนี้ พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เป็นวิวที่สวยมากที่นอร์ทพาร์คนะครับ นี่ครับสวยมากเลย อยู่ในกรุงเทพ ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นฟ้าสวยๆอย่างนี้มานานมากแล้วครับ แล้วก็มีอากาศนอร์ทพาร์คตอนนี้ก็อากาศดีนะครับ วันนี้กรุงเทพ อากาศ ยี่สิบสี่ องศา ตอน ออกสตาร์ทวิ่งตอนตีห้ากว่าๆเนี่ย อากาศเย็นนะครับอากาศเย็นมาก ถึงขั้นหนาวเลยสำหรับคนกรุงเทพนะครับ สำหรับผมตอนนี้ก็ อากาศเย็นสบายครับ ตอนนี้ก็จะมี เพื่อนๆนักวิ่งออกมาวิ่งกันเยอะนะครับ มีพี่ๆที่เขาปั่นจักรยานออกมาด้วย นะฮะ ก็เคาะเพจเจ็ดไปเรื่อยๆครับ วิ่งเพจเจ็ดไปเรื่อยๆ สบายๆครับ อากาศแบบนี้ก็คงวิ่งได้เรื่อยๆไม่ร้อนนะครับ บรรยากาศวิ่งเพลินๆครับ วิ่งได้เรื่อยๆอากาศไม่ร้อน นี่ครับ ข้างๆนี้ก็จะเป็นสนามกอล์ฟนะฮะ เริ่มทีออฟกันแล้ว เห็นไหมฮะ บรรยากาศดีครับ เช้าๆในกรุงเทพที่แทบจะหาไม่ได้แบบนี้นะฮะอากาศดี อากาศเย็นครับมาสองสามวันแล้วในกรุงเทพ จะเริ่ม จะมีคนที่มาถีบจักรยานนะครับมาขี่จักรยานมาออกวิ่งนะครับ บางคนก็ออกมาวิ่งคนเดียวบางคนก็ออกมาวิ่งกับเพื่อนๆนะครับ ออกกำลังกายตอนเช้าดีฮะ โชคดีหน่อยครับที่ช่วงนี้สองสามวันฝนไม่ตกนะฮะ นี่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นสนามกอล์ฟนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ นอร์ทปาร์คยามเช้าฮะ นะครับ ตอนนี้ จะไปทาง สโมสรราชพฤกษ์นะครับ ทางนู้นนะ ในย่านนี้จะเป็นย่านตึกออฟฟิศของบริษัทใหญ่นะครับ แล้วก็ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ช่วงเช้าๆเสาร์อาทิตย์เนี่ย นะครับ หลายๆท่านก็จะออกมาปั่นจักรยานออกมาเดินออกมาวิ่ง นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีครับ ถือว่าเป็นปอดของคนชานเมืองแถวย่านหลักสี่นะครับ เป็นบรรยากาศตอนนี้บรรยากาศเย็นมากสบายนะครับวิ่งสบายมาก วิ่งไปได้เรื่อยๆฮะ สิบกิโลแล้วครับ สิบกิโลแล้ว สบายๆครับ สิบกิโลกับเพจเจ็ด เคาะเพจเจ็ดไปเรื่อยๆฮะ ไม่รีบ วันนี้วิ่งยาวสบายๆฮะ นี่นะครับ เห็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ทั้งสนามกอล์ฟ บรรยากาศสดชื่นร่มรื่นนะครับ ทางนี้จะ เลี้ยวตรงสโมสรราชพฤกษ์นะฮะ นะครับที่เพื่อนๆเห็นข้างหลังนะ สโมสรราชพฤกษ์นะฮะ อากาศดีครับ จะครึ่งทางแล้วครับ นี่ครับเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น แล้วก็มีร้านกาแฟนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ ชอบกินกาแฟนะครับ ในนอร์ทปาร์คก็จะมีหนึ่งร้าน นะครับ แถวนี้ก็จะสิบห้ากิโลแล้ว นี่จะมีบ่อบัวนะฮะ มีบ่อบัว มีห่าน มีไก่ด้วย นะฮะ เนี่ยครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็น นี่ครับ ตอนนี้วิ่ง ผ่านตึกไปรษณีย์ไทยสาขาใหญ่แล้วนะครับ ออกจากน็อตพาร์คมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงสี่สิบสี่นะครับ จากสิบแปดกิโลแล้วฮะ เนี่ยครับ เส้นทางนี้ที่จะไปนะครับ จะไปก็จะไปบริษัท เอ็น ที สาขาใหญ่นะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน เหลือครึ่งทางไปเยอะแล้วครับ วิ่งยาวสบายๆครับ ตอนนี้ เจ็ดโมงจะห้าสิบจะสี่สิบเนี่ย สบายๆนะครับ ยัง แดดยังไม่มีนะครับ แล้วก็อากาศเย็นสบาย วิ่งได้เรื่อยๆ นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับ ตึกเนี้ย ที่แท็กซี่ผ่านอยู่เนี่ย คือสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะครับ และที่เราจะวิ่งไปเนี่ย คือทางนู้นครับ ทางนู้นจะเป็น นี่นะครับ เพื่อนเห็นไหมฮะ นี่คือ บริษัท เอ็น ที สำนักงานใหญ่ ที่เราจะวิ่งไปก็คือตรงนู้นนะครับ ศูนย์ราชการอาคาร บี โอเคครับ ไปลุยกัน ยี่สิบกิโลแล้วครับ แวะเติมพลัง ด้วย ช็อกโกแลตปลานะครับ หมดไปแล้วสามแท่ง อีกสิบกิโลครับ แปดโมงหนึ่งนาทีแล้วครับที่นี่ ไปเรื่อยๆครับ วิ่งมาถึง นี่นะครับ ถ้ามองไปข้างหน้า ถ้ามองไปข้างหน้าคือ สวนสาธารณะนะครับ สำหรับคนที่ เป็นข้าราชการหรือ เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจแถวนี้นะครับเขาจะมาออกกำลังกายกัน นี่นะครับผมจะ กล้องให้ดู นี่นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นสวน ผมไม่เคยมาวิ่งนะครับ แต่เท่าที่รู้จากน้องที่ทำงาน สวนนี้เป็นสวนที่ รอบนึงน่าจะประมาณแปดร้อยเมตรนะครับ ก็เหมาะสำหรับการมาวิ่ง interval นะครับ รอบนี้ข้างหลังผมนะฮะ ไปเรื่อยๆครับ และตรงนี้ก็ ข้างหน้าผมก็ เป็น กระทรวงยุติธรรมนะครับ ติดถนนแจ้งวัฒนะ เห็นไหมครับ ทางด้านหลังผมเนี่ย ก็จะเป็นศูนย์ราชการ อาคาร เอ นะครับทางสุดนู่นนะครับทางนู้นเลย ก็จะเป็น ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคาร บี นะฮะ แปดโมงสิบสามครับ ลมเย็นสบาย ตอนนี้จะเข้ากิโลที่ยี่สิบสองนะครับ อีกประมาณ อ่า อีกประมาณ แปดโล แปดกิโลนะครับ จะถึงเป้าหมายของเราคือวิ่งยาวสามสิบกิโลนะครับ สู้ครับ สามสิบกิโลแรกในชีวิต ไม่คิดเหมือนกันครับว่า จะมาถึงวันที่ผมวิ่ง วิ่งยาวสัปดาห์ละ สิบห้า ยี่สิบกิโลได้นะครับอาทิตย์ที่แล้วก็ยี่สิบห้าแล้วอาทิตย์นี้สามสิบ สามสิบกิโลแรกในชีวิต มาดูกันครับว่า ผมจะใช้เวลา ไปเท่าไหร่นะครับ จะจบกี่ จะจบภายในกี่ชั่วโมง แถวๆนี้ก็ จะมีการจัดงานบ่อยๆนะครับ ห้องสแตมทองเนี่ย จะเป็นห้องจัดงาน ของในองค์กรในไปรษณีย์ไทยแล้วก็ เป็นห้องจัดงานสำหรับบุคคลภายนอกด้วยนะครับเนี่ยฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าห้องไป ห้องสแตมทอง หอประชุมสแตมทองนะครับ เนี่ยฮะ มันจะมีจัดงานแต่งมั่งจัดงานสัมมนามั่งจัดงานประชุมมั่งอีเวนต์ต่างๆมาจองได้นะครับ อันนี้คือ ด้านหลังไปรษณีย์หลักสี่นะครับ ไปครับ อีกแปดกิโล เดี๋ยวเจอกันครับ ยี่สิบห้ากิโลแล้ว ขอผมพักนิดนึง พักเติมพลังหน่อยฮะ อีกห้ากิโล นี่ครับ เจลให้พลังงานของผม ราคาประหยัดฮะ ไมโลแท่ง ไปครับ อีกห้ากิโลสุดท้าย จะสามสิบฮะ เติมพลังแล้ว ไปครับ ตอนนี้กิโลที่ยี่สิบแปดแล้วครับ หมดสภาพ ขอเดินหน่อยนะครับ อีกสองโลเอง ตอนนี้ก็ เก้าโมงสามนาทีนะครับ กับอีกสองกิโลสุดท้าย จะครบสามสิบกิโลแล้ว เหนื่อยไหมมันไม่เหนื่อยนะครับ แต่มันหมดแรง โอเคครับ ยี่สิบเก้าจุดห้าแล้วครับ ห้าร้อยเมตรสุดท้าย ก่อนสามสิบกิโล อีกนิดเดียวก็สามสิบกิโลแล้วครับ นิดเดียวฮะ ตอนนี้เก้าโมงสิบห้านาทีครับ จะเข้าสี่ชั่วโมงแล้วฮะ ใกล้แล้วครับ แต่คนวิ่งเนี่ย ก็จะหมดแรงด้วย เดี๋ยวนิดเดียว นิดเดียวเอง แข็งใจหน่อย อีกประมาณสองร้อยเมตรสุดท้ายครับ จะสามสิบกิโลแล้ว เก้าโมงสิบเจ็ดครับ อีกสามเมตรครับ จบไปแล้วครับ วิ่งยาววันนี้ สามสิบกิโล ขอดูเวลาก่อนนะครับว่าหมดไปกี่ชั่วโมง อ้าว นาฬิกาเสีย จะประมาณสี่ชั่วโมงขึ้นนะครับ ต้องบอกว่า Happy Birthday to me นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง ตัวผมเอง อายุครบ สี่สิบ ครับ เป็นการฉลองวันเกิดที่ โอ้โห ใช้ได้เลยครับ หมดแรง แต่ก็ถือว่าคุ้มครับ เป็น สามสิบ กิโลแรกในชีวิตที่ ไม่เคยวิ่งมาก่อนครับ แต่ก็วิ่งมาได้แล้ว หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าผมจะออกมาวิ่งแบบนี้ไปเพื่ออะไร อาจจะสงสัยว่าผมจะออกมาวิ่งระยะทางไกลๆแบบนี้เพื่ออะไรกัน สิ่งหนึ่งที่ผมตอบได้เลยนะครับว่าผมอยากออกมาวิ่งเพื่อที่จะรักษาสุขภาพครับ เพื่อทำตามความฝันว่าสักครั้งหนึ่งผมจะมีโอกาสได้เข้าแข่งขันวิ่งมาราธอนสักครั้งในชีวิต สิ่งที่สำคัญมากไปกว่าการที่ได้แข่งวิ่งมาราธอนสักครั้งหนึ่งในชีวิต สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือสุขภาพครับ เมื่อผมออกกำลังกาย ผมจะมีสุขภาพที่แข็งแรง เมื่อผมออกกำลังกาย ผมจะมีเกราะป้องกันที่จะห่างไกลโรค และเมื่อผมออกกำลังกายครับ มันจะทำให้ผมมีเวลา มีชีวิตที่ยืนยาว มากพอที่จะอยู่กับคนที่ผม ผมรักได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ และนั่นแหละครับ คือเป้าหมายในชีวิต นั่นก็คือเหตุผลที่ผมออกมารักษาสุขภาพด้วยการวิ่งครับทุกท่าน ผมเจมส์ Red Hat Runner ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ